วันหยุดไม่รู้จะไปไหนก็มาในสวนนี่แหละเนาะนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไก่นะครับ ก็คือทำสะพานไว้ในคลองนะครับ ที่สำหรับข้ามคลองใส้ไก่ นะครับ อันนี้ก็เป็นสวนผลไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูเนาะผลไม้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่มันกินได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนาะ ออกลูกแล้วแต่ยังไม่สุกนะครับ หลายๆคนนะครับ อยู่ต่างจังหวัดเนาะตามชนบทต่างๆ อาจจะเคยเห็นอาจจะเคยกินนะครับ นี่ก็เป็นอีก ต้นผลไม้อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ผมก็ได้เดินมาถึงต้นละ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูว่าเป็นต้นอะไร แล้วก็หน้าตาของลูก นะครับ เป็นอย่างไร ลองกลับกล้องให้ดู ต้นมันเป็นแบบนี้ นี่ ทุกคนเห็นไหม อันนี้ กินได้นะ ถ้ากินดิบๆเนาะมันจะฝาดนะครับ ผลของมันเนี่ยเวลาสุกนะจะเป็นสีม่วงๆเนาะม่วงๆเข้มๆนะครับ ด้านในกินได้หวานนะครับ เนาะอันนี้เขาเรียกว่าต้นตะขบเคยกินไหม ใครเคยกินบ้าง ตอนที่ ยุค 90 น่ะเนาะนี่ยุค 90 เนี่ยคนยุคเกิดยุค 90 นะคงเคยเห็นนี่ อันนี้ลูกตะขบ